หัวเราะไอ้เหี้ย ได้ได้ได้
<laughs> ลอยเลย
มันเป็นยังไงวะเป็นยังไงวะสัน
แบบค้างเลยค้างบนอากาศเลย
อุ้ย ทำไมเนี่ย
ทันทันทัน
ไม่มีกูเร็ว
ไม่ทันไม่ทัน ไม่ทันเว้ย
Bomb defused.
เหี้ยอะไรสิบเจ็ดวิ จริงเหรอวะสัน สันจริงเหรอวะ
Mission fail.
เออเมื่อกี้ค้างเลยเว้ย
Let's go.
นี่มันยืนอยู่นี่ยืนที่ฐาน
ไม่เอาไปใช้แล้วไปใช้แล้ว
ไอ้แบบ สันสันอยากเห็นได้นั้นเดี๋ยวกู
เปียขอปืนหน่อย
ลองเปิดเน็ตโทรศัพท์เยอะๆดูสันสันสันสามสองหนึ่ง
เรียกปืนอะไรวะ
พี่เขาใช้ก่อนพี่เขาใช้พี่เขาใช้ไปใช้
เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม
พี่ไป
กูเปิดเน็ตโทรศัพท์
ไม่เอาเหรอ
เดี๋ยวเราเปิดเน็ตโทรศัพท์เยอะๆก่อน
เปียเอาไหม
เออเผลอนั้น
เล่นอยู่นั่นแหละนะ
เฮลเบอรี่ไอ้กันฟ้า
กูชอบปืนไอเฟียแล้วว่ะ
แต่ว่าตอนกู
Headshot.
เรากูมองนะกูไม่กระตุกเลย แต่ถ้ากูเล่นน่ะกูไม่กระตุกเลยถ้ากูเห็นภาพอ่ะไม่กระตุกเลยอ่ะไม่แต่กระจี๊ดเดียว กูเห็นมึงก็ลอยกลางอากาศ
เอ้ยยาวยาวยาว
Double kill.
เอา ยาวหีเลย
ที่หมายเหลือกูคนเดียวแล้วยาวนี่ไงยาวของแท้
ยาวเหี้ยอะไรแท่นหนึ่ง
สัน เราเป็นพันธมิตรกันเรามามีดกันไหม
พี่
มิด
เอาไหม มีดไหมมีดไหม
สันบอกมีดสันบอกมีดกัน แต่กูขอวางระเบิดก่อน
Bomb has been planted.
ไอ้สัตว์ตายเหรอหาได้เก็ต
มีดหรือปืนบอกมาว่าหน่อย
รู้จักสภาพ มีดมีดมีดรู้จักสภาพน่าจะไม่รอด
มีดเอาสันมามามีดไอ้เหี้ยระเบิดใครวะ
ยิงดิ
โอ้
เปี้ยงอื้อหัวแตกกันเลยกลางอากาศ
ไอ้เหี้ย
ไม่ยิงระเบิดก่อนนะ
ไม่โดนพี่ที่น้องแต่พี่โดนมีดมันโคตรเขียนเลยวะ
สันสันอยากเห็นเนื้อสัน
เล่นอยู่นั่นแหละ
อยากเห็นไอ้ กูเห็นไม่กระตุกเลยตอนกูเล่นอะไม่กระตุกเลยอย่างไม่แต่กระจี๊ดเดียว ไอ้สัตว์
เฮ้ย
ตั้งมึงมา
อม
มึงมา มึงมามึงมาไอ้สัตว์
<laughs> มึงมา
กูจะ กูสาห์จะตั้งระเบิดไปหน่อยเอาไอ้เก็ตตั้งนั่งนั่ง
โอ้ย เจ็บ
กล้ามใหญ่ อ้วนตัวอ้วนกล้ามใหญ่
ตัวอ้วนกล้ามใหญ่ ไข่อันต้องแขนนะ เออจังไรไป